สนับสนุนโดย ตราแม่ครัว ตราฉลากทอง ตราแม่ครัวฉลากทอง
360 องศา Go Green ช่วงนี้เราจะมาดูกันว่าข้อมูล Go Green จะนำท่านไปสู่การระวังภัยในวันพุธที่ 1 พฤษภาคม 2567 วันหยุดวันแรงงานแห่งชาติอย่างไรนะครับไปเริ่มที่การดูปัจจัยควบคุมอากาศที่จะกระทำกับเราเพื่อเห็นภาพของสิ่งที่จะเกิดขึ้นตามมานะครับก็ 24 ชั่วโมงข้างหน้าครับความกดอากาศต่ำเนื่องจากความร้อนสัญลักษณ์รูปตัว L เนี่ยครับยังปกคลุมไทยตอนบนอย่างต่อเนื่องความร้อนที่สะสมจึงทำให้เราอากาศมีทั่วไปนั้นเป็นความร้อนระอุครับเราจึงเจอกับอากาศร้อนถึงร้อนจัดได้ตลอดทั้งวันของวันหยุดวันแรงงานแห่งชาติขอให้ผู้ชมนะครับคอยรับมือกันไว้อีก 1 วันด้วยนะครับขณะที่ในบางพื้นที่ก็ยังได้รับอิทธิพลจากลมใต้และลมตะวันตกเฉียงใต้ที่จะพัดเข้าไปปกคลุมในบริเวณภาคอีสานตอนล่างและภาคตะวันออกทำให้โซนนี้ยังมีโอกาสมีฝนฟ้าคะนองเกิดขึ้นได้แต่ต้องระวังนะครับเพราะว่าจะมาพร้อมลมกระโชกแรงที่เป็นอีกเรื่องที่ขอให้ผู้ชมต้องระวังนะครับสำหรับภาคใต้ครับลมตะวันตกเฉียงเหนือยังพัดปกคลุมอยู่ทำให้ภาคใต้จะมีฝนฟ้าคะนองบางแห่งได้บ้างเน้นๆก็ตามชายฝั่งภาคใต้ฝั่งอันดามันนะครับจากสภาพปัจจัยควบคุมอากาศเป็นแบบนี้จึงนำไปสู่การเตือนภัยสภาพแวดล้อมพุธที่ 1 พฤษภาคม 2567 ดังนี้ครับ อันดับแรกยังคงย้ำให้คุณผู้ชมระวังอันตรายจากความร้อนตอนกลางวันกันต่อนะครับแม้ว่าหลายท่านจะใช้โอกาสนี้หยุดพักผ่อนอยู่ในบ้านก็ตามความร้อนของพุธที่ 1 พฤษภาคมนั้นเหนืออีสานกลางจะเจอได้ร้อนสุดถึง 44 องศาภาคตะวันออกเจอ 43 องศานะครับกทมปริมณฑลเจอร้อนสุดได้ 41 องศาภาคใต้ฝั่งอ่าวไทยเจอได้ 40 องศาฝั่งอันดามันเจอได้ร้อนสุดน้อยกว่าเขาหน่อยนะครับที่ 39 องศาครับทั้งนี้ก็เพราะว่าเรายังคงอยู่ในช่วงที่ดัชนีความร้อนหรือความร้อนที่เรารู้สึกได้ยังอยู่ในเกณฑ์อันตรายมากอยู่นะครับเพราะว่าระดับอุณหภูมิสูงสุดตั้งแต่ 38 องศาขึ้นไปจะเจอค่ากับดัชนีความร้อนหรือความร้อนที่สัมผัสได้ในระดับ 58 องศาเซลเซียสได้นะครับจึงต้องระวังอันตรายโดยเฉพาะคนที่ออกไปอยู่กลางแจ้งท่านอย่าออกมาอยู่นานในช่วงของ 11 โมงถึงบ่าย 3 โมงนะครับเพราะจะเสี่ยงเป็นโรคลมแดดหรือ heat stroke ขั้นเสียชีวิตได้ครับงั้นมาตามดูกันนะครับว่าแล้วพุธที่ 1 พฤษภาคมแสงตั้งฉากตอนเที่ยงวันจากแสงอาทิตย์นั้นจะมาเพิ่มความเข้มข้นให้กับแสงอาทิตย์บดขยี้เราขยับมาอยู่ถึงไหนแล้วก็มาถึงที่บริเวณอุบลราชธานีศรีสะเกษครับอีสานใต้และก็ที่ชัยนาทอุทัยธานีภาคกลางตอนบนครับแบบนี้คนที่อยู่กลางๆของประเทศครับก็มีแนวโน้มจะอ่วมร้อนกันได้มากทำให้ยิ่งต้องระวังมากเลยครับเพราะว่าความเสี่ยงความร้อนระดับ 44 องศานั้นอาจเกิดขึ้นได้จากปัจจัยรุมเร้าที่ผมบอกให้ทราบนี้นะครับต่อกับการเช็คฝนประจำวันกับแซก360 องศาพุธที่ 1 พฤษภาคมยังเป็นอีกวันที่คนส่วนใหญ่ทั่วไทยนั้นไม่ต้องไปคาดหวังอะไรกับฝนในวันแรงงานนะครับเพราะว่าโอกาสมีฝนตกนั้นมีน้อยมากตรงกันข้ามใครอยากทำกิจกรรมกลางแจ้งอะไรก็ฉลุยครับเพราะว่าไม่มีฝนมากวนใจแต่แค่อย่าอยู่กลางแจ้งเป็นเวลานานเท่านั้นทว่าบ่ายๆเย็นๆครับแถวๆแม่ฮ่องสอนก็มีโอกาสมีฝนได้บ้างนะครับระวังหากมีฝนเกิดขึ้นจะเป็นพายุฤดูร้อนที่มีอันตรายได้ส่วนภาคใต้ช่วงบ่ายถึงค่ำๆก็มีโอกาสมีฝนทางฝั่งอันดามันได้เช่นกันแต่ว่าเป็นฝนแบบเล็กๆน้อยๆครับไม่ต้องไปคาดหวังอะไรมากครับ ปิดท้ายสรุปสถานการณ์น้ำ4เขื่อนใหญ่ลุ่มเจ้าพระยาครับที่จะเป็นน้ำที่จะมีให้เราได้ใช้ระหว่างการรอฤดูฝนในช่วงปลายเดือนพฤษภาคมนะครับตอนนี้น้ำเหลือใช้การได้ 19% หรือ 4,600 ล้านลูกบาศก์เมตรขอให้ช่วยกันประคองการใช้น้ำให้เพียงพอไปอีก 2 สัปดาห์ข้างหน้านี้ด้วยนะครับนี่คือภารกิจ Go Green ประจำวันนี้คุณผู้ชมสามารถร่วมเป็นเครือข่าย Go Green ไปด้วยกันด้วยการติดตามผมทุกวันจันทร์ถึงศุกร์ในช่วงข่าวภาคค่ำ 19 นาฬิกาเป็นต้นไปและนี่คือโฉมใหม่การขับเคลื่อนสังคมไทยครั้งสำคัญกับสถานีเพื่อความมั่นคงทางสิ่งแวดล้อม Channel 5 Go Green พบกันใหม่พรุ่งนี้เพราะนี่คือ360องศา Go Green สวัสดีครับ